เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 48 หน้า 216 ถึง 222 อุฬารวิมาน ว่าด้วยอุฬารวิมาน พระมหาโมคคัลลานะเถระถามนางเทพธิดาด้วยคาถาว่า ดูก่อนนางเทพธิดายศและวรรณะของท่านยิ่งใหญ่สว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เหล่าเทพนารีและเหล่าเทพพบุตรทั้งหลายประดับประดาดีแล้วฟ้อนรำขับร้องทำให้ท่านร่าเริงห้อมล้อมเพื่อบำเรอท่านอยู่ วิมานของท่านเหล่านี้ล้วนแต่เป็นวิมานทองคำน่าดูน่าชมมากทั้งท่านเล่าก็เป็นใหญ่กว่าเทพเจ้าเหล่าที่สมบูรณ์ด้วยความปรารถนาทุกอย่าง มีความเป็นอยู่อันยิ่งใหญ่ร่าเริงใจอยู่ในหมู่ทวยเทพดูก่อนนางเทพธิดาท่านอันอาตมาถามแล้วขอจงบอกผลนี้แห่งกรรมอะไร นางเทพธิดาตอบว่า ในชาติก่อนดิฉันเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษยโลกเป็นบุตรสะใภ้ในตระกูลของคนทุศีลซึ่งเป็นตระกูลที่มีพ่อผัวแม่ผัวไม่มีศรัทธาเป็นคนตระหนี่ ดิฉันถึงพร้อมด้วยศรัทธาและศีลยินดีในการแจกทานตลอดกาลได้ถวายขนมเบื้องแก่สมณะซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่แล้วจึงได้บอกแก่แม่ผัวว่า มีพระสมณะมาที่นี่ดิฉันเลื่อมใส ได้ถวายขนมเบื้องแก่ท่านด้วยมือของตนแม่ผัวว่าดิฉันว่านางสู่รู้ทำไมเธอจึงไม่ถามฉันเสียก่อนว่าจะถวายทานแก่สมณะดังนี้เล่าเพราะการถวายขนมเบื้องนั้นแม่ผัวเกรี้ยวกราดเอาทุบตีดิฉันด้วยสากดิฉันไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้นานจึงสิ้นชีพลงพ้นจากการทรมานอย่างสาหัสจุติจากมนุษย์นั้นแล้วจึงได้มาเกิดบนสวรรค์เป็นพวกเดียวกันกับเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์เพราะบุญกรรมนั้นดิฉันจึงมีวรรณะงามเช่นนี้และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศเพราะบุญกรรมนั้น จบอุลารวิมาน อรรถกถาอุลารวิมานปาริฉัตตกะวรรคที่3พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้อุลารวิมานมีคาถาว่าอุลาโรเตยะโสวันโนดังนี้เป็นต้น อุลารวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหารอันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแต ใกล้กรุงราชคฤห์สมัยนั้นในตระกูลอุปถากของท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งชอบให้ทาน ยินดีในการแจกจ่ายทานนางให้ของเคี้ยวของบริโภคก่อนอาหารอันเกิดขึ้นในเรือนนั้นครึ่งหนึ่งจากส่วนแบ่งที่ตนได้ตนเองบริโภคครึ่งหนึ่งหากยังไม่ให้ก็ไม่บริโภคเมื่อยังไม่เห็นผู้ที่ควรให้ก็เก็บไว้แล้วให้ในเวลาที่ตนเห็น นางให้แม้แก่ยาจก ครั้นต่อมามารดาของนางชื่นชมยินดีว่าลูกสาวของเราชอบให้ทานยินดีในการแจกจ่ายทานจึงให้เพิ่มขึ้นเป็นสองส่วนแก่นาง อันหนึ่งมารดาเมื่อจะให้ย่อมให้เพิ่มขึ้นอีกในเมื่อลูกสาวได้แจกจ่ายส่วนหนึ่งไปแล้วนางทำการแจกจ่ายจากส่วนนั้นนั่นเอง เมื่อการเวลาผ่านไปอย่างนี้ มารดาบิดาได้ยกลูกสาวนั้นซึ่งเจริญวัยแล้วแก่กุมารในตระกูลหนึ่งในเมืองนั้นนั่นเองแต่ตระกูลนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีศรัทธาไม่มีความเลื่อมใส ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะออกบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกในกรุงราชคฤห์ได้ไปยืนอยู่ที่ประตูเรือนของพ่อผัวของนาง นางครั้นเห็นพระมหาโมคคัลลานะนั้นก็มีจิตเลื่อมใส นิมนต์ให้เข้าไปในบ้านไหว้แล้วเมื่อไม่เห็นแม่ผัว นางจึงถือวิสาสะเอาขนมที่แม่ผัววางไว้ด้วยคิดว่า เราจักบอกให้แม่ผัวอนุโมทนาแล้วได้ถวายแก่พระเถระ พระเถระทำการอนุโมทนาแล้วกลับไป นางจึงบอกแก่แม่ผัวว่า ฉันได้ให้ขนมที่แม่วางไว้แก่พระมหาโมคคัลลานะเถระไปแล้ว แม่ผัวครั้นได้ฟังดังนั้นจึงตะคอกต่อนางว่านี่มันเรื่องอะไรกันจ๊ะไม่บอกกล่าวเจ้าของก่อนเอาไปให้สมณะเสียแล้วแม่โกรธจัดไม่ได้นึกถึงสิ่งควรไม่ควรคว้าสากที่วางอยู่ข้างหน้าทุบเข้าที่จะงอยบ่า เพราะนางเป็นสุขุมารชาติและเพราะจะสิ้นอายุด้วยการถูกทุบนั้นเองได้รับทุกข์สาหัสต่อมา 2-3 วันนางก็ถึงแก่กรรมไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แม้เมื่อกรรมสุจริตอื่นก็มีอยู่แต่ทานที่นางถวายแก่พระเถระเป็นทานน่าพอใจยิ่งได้ปรากฏแก่นาง พระมหาโมคคัลลานะได้ไปโดยนัยยะที่กล่าวแล้วในหนหลัง จึงถามนางนั้นด้วยคาถาว่าดูก่อนเทพธิดา ยศผิวพรรณของท่านโอฬารยิ่งนักยังทิศทั้งหมดให้สว่างไสว เหล่านารีฟ้อนรำขับร้องเทพบุตรตกแต่งงดงามต่างบันเทิงแวดล้อมเพื่อบูชาท่าน ดูก่อนสุทัศนาวิมานเหล่านี้ของท่านเป็นสีทองท่านเป็นใหญ่กว่าเทพเหล่านั้นมีความสำเร็จในสิ่งที่ใคร่ทั้งหมดท่านเกิดยิ่งใหญ่บันเทิงในหมู่เทพดูก่อนเทพธิดาเราขอถามท่านท่านจงบอกว่านี้เป็นผลของกรรมอะไร ในบทเหล่านั้นบทว่ายะโสได้แก่บริวาร บทว่าวันโนได้แก่รัศมีวันนะคือแสงสรีระ ส่วนบทว่าอุลาโรนี้เป็นอันท่านกล่าวถึงบริวารสมบัติและวรรณสมบัติของเทวดานั้น เพราะกล่าวถึงความวิเศษในสมบัติเหล่านั้นเพื่อแสดงถึงวรรณสมบัติที่ท่านกล่าวไว้โดยสังเขปว่าอุลาโรเตวันโนโดยพิสดารด้วยอำนาจแห่งวิสัยจึงกล่าวว่าสัพพาโอภาสเตทิสาเพื่อแสดงถึงบริวารสมบัติที่ท่านกล่าวไว้ว่าอุลาโรเตยะโส ด้วยสามารถแห่งวัตถุโดยพิสดารจึงกล่าวว่านาริโยนัจจันติเป็นอาทิ ในบทเหล่านั้นบทว่าสัพพาโอภาสเตทิสาได้แก่รุ่งเรืองในทิศทั้งหมด หรือยังทิศทั้งหมดให้สว่างไสว อธิบายว่าย่อมรุ่งเรืองอาจารย์บางพวกกล่าวเนื้อความแห่งบทว่าโอภาสยเตเป็นต้นเป็นโอภาสันเตด้วยความคลาดเคลื่อนของคำ อาจารย์พวกนั้นพึงเปลี่ยนวิภัตติเป็นวันเนนะ อันหนึ่งบทว่าวันเนนะเป็นตติยาวิภัตติลงในอัฏฐว่าเหตุอธิบายว่าเพราะเหตุคือเพราะความเป็นเหตุอันหนึ่งบทว่าสัพพาทิสาเมื่อไม่เพ่งถึงทิศธรรมดาโดยกำเนิดก็ไม่ต้องประกอบวจนะให้คลาดเคลื่อนแม้ในบทว่านาริโยนี้พึงนำบทว่าอลังกตามาเชื่อมด้วย ในบทว่าเทวปุตตานี้แสดงว่าได้ลบอักษรจอจานออกควรใช้ว่านาริโยเทวปุตตาจะดังนี้ บทว่าโมเทนติแปลว่าย่อมบันเทิง บทว่าปูชายะได้แก่เพื่อบูชาหรือเป็นเครื่องหมายแห่งการบูชาโยชนาว่าฟ้อนรำขับร้อง บทว่าตะวิมานิตัดบทเป็นตวะอิมานิ บทว่าสัพพกามสมิทธีนีได้แก่สำเร็จด้วยกามคุณห้าทั้งหมดหรือด้วยวัตถุที่ท่านใคร่แล้วปรารถนาแล้วทั้งหมด บทว่าอภิชาตาได้แก่เกิดดีแล้ว บทว่ามหันตาสิได้แก่ท่านเป็นใหญ่คือมีอานุภาพมากบทว่าเทวกาเยปโมทสิได้แก่ท่านย่อมบันเทิงด้วยความบันเทิงอย่างยิ่งอันเป็นเหตุให้ได้สมบัติในหมู่เทพดิฉันในชาติก่อนเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษยโลกในหมู่มนุษย์ทั้งหลายได้เป็นสะใภ้ในตระกูลคนทุศีลในเมื่อเขาไม่มีศรัทธาตรณีดิฉันมีศรัทธาและศีลยินดีในการแจกตลอดกาลได้ถวายขนมเบื้องแก่ท่านผู้ออกไปบิณฑบาตดิฉันจึงบอกแก่แม่ผัวว่าสมณะมาถึงที่นี่แล้วดิฉันจึงได้ถวายขนมเบื้องแก่สมณะนั้นด้วยมือของตน ด้วยเหตุนี้แหละแม่ผัวนั้นจึงบริพาทว่าเองเป็นสาวไม่มีใครสั่งสอนไม่ถามฉันเสียก่อนจะถวายทานแก่สมณะแม่ผัวก็โกรธดิฉันจึงเอาสากทุบดิฉันที่จะงอยบ่าดิฉันไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้นานครั้นดิฉันสิ้นชีพจึงจุติจากที่นั้นมาเกิดเป็นสหายกับพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์เพราะบุญกรรมนั้นผิวพรรณของดิฉันจึงเป็นเช่นนั้นและผิวพรรณของดิฉันย่อมสว่างไสวไปทุกทิศดังนี้ ในบทเหล่านั้นบทว่าอัสสัทเทสุโยชนาแก้ว่าดิฉันมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีล ในเมื่อแม่ผัวเป็นต้นไม่มีศรัทธาเพราะไม่มีความเชื่อในพระรัตนตรัยและความเชื่อผลของกรรมตรณีเพราะเป็นผู้มีมัจฉริยะจัด บทว่าอปูวังคือขนมเบื้อง บทว่าเตเป็นเพียงนิบาตอธิบายว่า ข้าพเจ้าบอกแก่แม่ผัวเพื่อให้รู้ว่าเอาขนมมาแล้วและเพื่อให้อนุโมทนา บทว่าอัสสาในบทว่าอิติสานี้เป็นเพียงนิบาตบทว่าสมนัสสะททามหังได้แก่ข้าพเจ้าถวายขนมเบื้องแก่สมณะ โยชนาแก้ว่าแม่ผัวบริพาทว่าเพราะเองไม่เชื่อฟังข้าฉะนั้นเองเป็นหญิงสาวที่ไม่มีใครสั่งสอน บทว่าปหาสิแปลว่าประหารแล้ว บทว่ากูตังในบทว่ากูตังคัจฉิอวทิมังนี้ท่านกล่าวว่าจะงอยบ่าชื่อว่ากูตังคะเพราะเป็นอวัยวะยอดนั่นเองโดยลบบทต้นเสียชื่อว่ากูตังคัจฉิเพราะทำลายจะงอยบ่านั้นแม่ผัวโกรธจัดอย่างนี้จึงทุบตีฉัน คือตีจะงอยบ่าของดิฉันอธิบายว่าแม่ผัวฆ่าดิฉันจนตายด้วยความพยายามนั้นด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่านาสักขิงชีวิตุงจิรังไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้นานดังนี้บทว่าวิปมุตตาได้แก่พ้นด้วยดีจากทุกนั้นบทที่เหลือมีนัยยะดังกล่าวแล้วนั่นแล จบอรรถกถาอุฬารวิมาน